แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็เป็นสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี หุ่นบางร่างเพรียวอรองชองใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณวันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเข้าภาษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันพาเขาเรียบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอดสมาคอตั้งหลายเทื่อความเร็วจอดสมาคอตั้งหลายเทื่อสุพ่อแม่พวกสาวน้ำพองลองไห้จ้า แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากลมผมยาวผิวพรรณก็เป็นสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี หุ่นบางร่างเพรียวอรองชองใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณวันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเข้าภาษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันพาเขาเรียบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอดสมาคอตั้งหลายเทื่อความเร็วจอดสมาคอตั้งหลายเทื่อสุพ่อแม่พวกเธอกะวางเนื้อเสือใจจนว่าใดมาเที่ยวงานใหม่เพราะว่าโตวางใจปล่อยเขาล้วนดึกเขาสมเล่นโหเต้นแต่หัวคำเขาสมเล่นโหเต้นแต่หัวคำคือเขาทำปนปีเดี๋ยวนี้ผ่านไกลจนว่าใดเวลาล่วงตีสามจนถึงยามสิเมื่อนอนกับบ่จอดมาเออ นั่งตบยุงรุ่งเช้าจะตีห้า ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแฟนฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่งหกโมงตรงหรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกเป็นสลามกลับไม่ไหว ฉันคิดแบกไล่ลูแลกตามเขาไป หาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนลงห้องสาวน้ำพองคนซาจนลงห้องสาวน้ำพองคนซาน้ำตาไหลพาหน้าห้องท่าผู้บ่าวรวยไฟสิสวยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานว่างานเลยบาย อายไทยคงซุ้มกันมาหอมากับแฟนผู้โกโสทิมซ้ำแมวเห็นห่วงแล้วน้ำพ้องอยู่ทางใดเอาหมดทิ้งงานไป ได้ส่งใจ น้อขึ้นบ้านเออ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 ขอบคุณค่ะ
ขอถามเจ้าเรื่องเฮาเปิดเผยความใน อยากถามหัวใจว่าไอ้จนเจ้าทนได้บ่ คืออุปสรรคของความหาที่ต้องให้รอ หลายคราวกลัวท้อเจ้าจะรอพี่ได้ไหมนางทุกทุกอย่าง บนเส้นทางคนจนวุ่นวาย เธอทนได้ไหมถามหัวใจตัวเองไหมหนอ หากยินจากปากเธอที่รักคำเดียวว่ารอ พี่คงบ่ท้อหากเจ้ารอจะขอสู้เพื่อนางทางเดินกว้างมีพงหน้าอยากยิงทางชีวิตไอ้บนิ่งที่สูงเพียงมันต่ำลงไล่ห้อยโค้งแต่พอบนทางตันแรงใจฉันนั้นเออเตอที่ฟ้าฟันได้ ยุ่งเหนื่อย บินตอมพร้อมสิไลหันมันเจ้ารับได้สิกูดไม่กดต่อ เจ้าบ่ท้อพี่กับบ่ยอมถอยมีเธอคอยเพียงฝันเมื่อยกับพันแน่ เสียงคำมิน ว่าจนละเจ้าทนได้บ่ รับได้บ่นอคำคนว่าเอาว่าเจ้าต่อยต่ำคันเจ้าว่าพร้อมอ้ายสิยอมระบากตรากตรำ เหนื่อยอีกกายจะทำสุขประจำอยู่ที่หัวใจแม่นของอ้ายอยากหูเดหัวใจเจ้าทนได้หรือบ่คันแม่นเจ้าบ่ท้อสิยอมสู่ทุกทางถามเจ้าบางทนได้บ่ความทุกข์สุขอยู่ในหัวใจ เจ้ารับไว้ พี่ชายพร้อมเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้องด้านหน้าเวทีนะครับ ขอบคุณความหักความแพงพี่น้องยโสธรพี่น้องฟ้าหยาดสุขุสุคน ที่มอบให้ลูกสาวลาลูกไส้ลาน้องอ๊ะอายน้องดนธนดลนะครับ เอาอีหลามาทักทายพี่น้องเขาสก่อนเอาเนาะบักไอ้บ้าก่อน
ไอ้ว่ากันนะจ้า
<laughs> ยากยากอยู่น้องยากอยู่
ครับ ครับผมดลธนดลนะครับผมเสียงวิหกครับสวัสดีพี่น้องด้านหน้าเวทีนะครับผมขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีครับผมขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะครับผมขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่ของน้องที่มอบให้นะครับผมและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ผู้ที่รับชมทางไลฟ์สดนำกันแล้วกันครับผมเอาจับมือไอ้แม่เอาครับเอาคำเดียวครับครับครับผม
เอาอีหลาทักทายพี่น้องเฮาบาดนี่
ครับ
ทักทายพี่น้องซะก่อนนะครับ
ค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงไม่หกค่ะ
ขอเสียงพี่น้องยโสธร
ขอเสียงพี่น้องยโสธรแน่จ้า ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ เสียงอีหลากะสิแมบแมบแน่ด้วยจ้าเพราะว่าเป็นไข่จ้า
แมนบอกว่ามันเป็นน้ำดังแมบดี
โอ๊ย
<laughs> เอามวยเอามวยมือนี่เป็นยังขึ้นมาทีมนี่คือบ่บอกลุงอดเนี่ย
อันยังก็จะ
คันที่ใส่สุด เอามวยมากคือบ่บอกลุงอดใกล้โดดเนี่ย
อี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 
<laughs> อหย่างคืออีอี
อัวเป็นของกิ้งเป็นของกิ้งแล้วมาอยู่เมืองไทย
สะพอหนาคือกินกินไปเบิดสุยางสุเดียว กินแค่ ที่แม่ว่าคนจีนยังก็คือผู้น้อยแท้ ครับขอบคุณกำลังแรงใจเอาน้องอาอายออกมาตะเวนบ่แม่นว่าสิฟ้าวไปโรงเรียนได้พี่น้อง แฟนคลับเพิ่นสินอนหลับก่อน นี่ดิแฟนคลับพี่ตารุ่นนี่จังหน่อยกับเมื่อนอนตอนที่ ครับขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้องนะครับเอาน้องอาอายกับน้องดนละกะลุงออดกับสีฝากพี่น้องไว้ช่วงนี้นะครับไปเพียงเท่านี้สักก่อนพ้อกันอีกในช่วงคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกันแล้วกันนะครับ เอาจังทายไม่เด้อพี่น้องเด้อน้องอาอายเสือออกมาอีกรอบสองอยู่นะครับช่วงคอนเสิร์ตครับพ่อจ้านะครับช่วงนี้อ่าเสียงพี่น้องชมคอนเสิร์ต เบิ่งโชว์อย่างเต็มรูปแบบในช่วงต่อไปสักก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวจัดให้เด้อแม่เด้อเอาจังพ่อครับน้องอาอายอีกรอบหนึงเด้อละ เอฟ ซี เพิ่นหลาย